เราสามารถมาเริ่มการเผาได้แล้วก็มีการแปรรูปนะครับเป็นน้ำส้มควันไม้หรือเป็นผลิตภัณฑ์
สวัสดีครับเชิญ
เชิญค่ะ
ต่างๆเชิญเลยครับ
ด้านในเลยครับ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะโชคดีจังเลยคุณครูกำลังเก็บควันเลยใช่ไหมคะ
นั่งได้เลยครับสำหรับฐานนี้ครับ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะรับรองฐานนี้ไม่มียุงค่ะครู
ได้ครับ
แล้วเดินออกไปเราจะมีกลิ่นน้ำหอมชนิดใหม่เกิดขึ้นติดตัวไปเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยเชิญ เข้าไปข้างในร่มเย็นกว่าค่ะเชิญเลยค่ะ
เดี๋ยวเราก็ดูถ้าเกิดพร้อมก็ใส่รหัสได้เลยนะครับ
กระจายกระจายกันได้เลยนะครับพี่ครับ
เดี๋ยวก่อนนะ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยนะคะ
อ่าเดี๋ยวถ้าเกิดผู้ใหญ่บ้านครับ อ่าพี่แบงค์ครับเดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านเลยครับ
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านอยู่ไหนเอ่ยพี่พี่นกค่ะพี่นกอยู่ตรงนั้นเชิญเลยค่ะ
อยู่นี่ครับ หมู่บ้านสุพรรณิกา ใส่รหัสสวัสดี พร้อมสามสองหนึ่ง
สวัสดีครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ฐานการเรียนรู้คนเอาถ่านครับสำหรับฐานนี้นะครับเราต่อยอดมาจากการปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง การปลูกป่าที่เราจะนำมาเผาเป็นถ่านนี้นะครับเราก็มีดอกเบี้ยครับนั่นก็คือกิ่งก้านสาขาของต้นไม้นะครับแทนที่เราจะตัดสางแล้วก็เอาไปทิ้งนะครับเราก็นำดอกดอกเบี้ยนั้นมาเผาเป็นถ่านแต่รูปแบบของเตานะครับก็มีหลายรูปแบบแต่วันนี้ผมจะมาเสนอแบบใช้ถังเหล็กขนาดสองร้อยลิตรหรือถังน้ำมันขนาดสองร้อยลิตรนะครับเดี๋ยวผมจะให้ครูพี่ออสแนะนำนะครับสำหรับการทำทำทำเตา
ครับสวัสดีครับ อุปกรณ์ในการทำเตานะครับ อุปกรณ์ในการทำเตานะครับมีอยู่ทั้งหมดหกอย่างนะครับ มีถังน้ำมันนะครับสองร้อยลิตรนะครับ แบบนี้นะครับสองถังนะครับ แล้วก็อิฐบล็อกนะครับ
พี่ออสคะหยุดแป๊บนึงค่ะ
ครับ ครับ
พี่พี่คะตอนที่พี่ออสอธิบายขั้นตอนนี้อยากให้พี่เราตั้งใจฟังเพราะขั้นตอนของครูออสเนี่ยสามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรที่มาดูงานที่นี่และกลับไปทำที่ไร่ของตัวเองได้เลยค่ะลองฟังค่ะ
ครับก็จะมีถังสองร้อยลิตรนะครับสองถังนะครับ แล้วก็อิฐบล็อกประมาณแปดถึงสิบก้อนนะครับท่อใยหินขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางสี่นิ้วยาวหนึ่งเมตรหนึ่งท่อนนะครับ แล้วก็ ไม้เสี้ยมแหลมประมาณสิบอันนะครับ แล้วก็สังกะสีหรือกระเบื้องนะครับ ที่เหลือใช้ข้างๆบ้าน การทำเตาให้พี่ๆคำนึงตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ขั้นพื้นฐานคือแบบว่าทุกอย่างจะต้องใช้เงินให้น้อยที่สุด เพื่ออะไรครับ เพื่อให้พี่ๆเนี่ยฝึกในการทำให้เป็นก่อน หลังจากนั้นค่อยพัฒนาให้เป็นขั้นก้าวหน้าไปทำเตาแบบนี้นะครับ ขั้นอุปกรณ์ก็มีคร่าวๆเท่านี้ครับ เดี๋ยวให้พี่แบงค์รับต่อนะครับ
ครับสำหรับวิธีการเก็บน้ำส้มควันไม้นะครับพี่ครับเราก็จะดูจากควัน ควันก็จะมีอยู่สามช่วงครับ ควันช่วงแรกก็จะเป็นควันสีขาวขุ่นช่วงนี้เราจะยังไม่เก็บน้ำส้มควันไม้ครับเราจะเก็บในช่วงที่สองก็คือควันสีขาวอมน้ำตาลแล้วก็จะมีกลิ่นฉุนแสบหูแสบตาครับซึ่งเรียกว่าควันบ้าช่วงนี้ก็ให้เราทำการใส่ท่อดักเก็บน้ำส้มควันไม้ได้ทันที ส่วนช่วงที่สามนะครับ ก็จะไม่ออกเป็นควันครับ จะออกเป็นเปลวแก๊สเปลวความร้อนสีใสๆอมฟ้า ให้เรามองทะลุผ่านไปด้านหลังได้ แล้วก็ให้เราสังเกตจากตรงนี้นะครับ น้ำส้มควันไม้เขาก็เริ่มจะ หนืดๆไม่ค่อยไหลแล้ว ก็ให้เราเลิกทำการเก็บน้ำส้มควันไม้ได้ทันที ในการเก็บน้ำส้มควันไม้ของเรานะครับ ที่เราก็จะใช้วิธีการควบแน่นครับ โดยเราก็จะหาวัสดุจากธรรมชาติที่เราหาได้ตามศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ของเรานะครับ ก็จะมีต้นกล้วยเยอะ เราก็นำกาบกล้วยครับ มาทำการควบแน่น โดยใช้ความร้อนกระทบกับความเย็นครับ ก็จะเกิดเป็นไอน้ำและหยดลงมาเป็นน้ำส้มควันไม้ครับ ในการเผาแต่ละครั้งของเรานะครับ ก็จะเผาอยู่ที่ แปดถึงสิบ ชั่วโมงนะครับ เราก็จะได้ถ่านอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลกรัม อยู่ที่ความพิถีพิถันในการเรียงฟืนของเรา เราเรียงดีเราก็จะได้ถ่านเยอะครับ ส่วนน้ำส้มควันไม้นะครับ เราก็จะได้อยู่ สองถึงห้า ลิตรครับ ก็อยู่ที่การควบแน่นของเราอีกครับพี่ เราควบแน่นเขาดีๆ เราควบแน่นเขาเยอะๆ น้ำส้มควันไม้เขาก็จะไหลเยอะครับ ครับ เดี๋ยวประโยชน์ของถ่านและประโยชน์ของน้ำส้มควันไม้เดี๋ยวพี่เชิญด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายครับ
ขยับมาด้านหน้าดาวค่ะมาตรงเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะคุณครูแบงค์เดี๋ยวรอพี่ๆออกมาด้านหน้าเลยค่ะเดี๋ยวออกมาด้านหน้าพี่ๆคะแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวดาวขออนุญาตสรุปครูแบงค์กับครูโอ้นิดนึงนะคะประเด็นที่สำคัญที่สุดนี่คือหลักวิทยาศาสตร์ง่ายๆเวลาพอเราเผาออกไปปุ๊บเราได้ควันใช่ไหมคะพี่ๆให้นึกถึงแก้วน้ำถามว่าแก้วพี่รั่วไหมเวลาพี่ใส่น้ำแข็งแก้วไม่ได้รั่วแต่ทำไมรอบๆแก้วถึงหยดน้ำนั่นแหละค่ะก็คือหลักวิทยาศาสตร์ในอากาศของเรามี
ครับ
เอช ทู โอ อยู่และเมื่อเกิดความเย็นกับความร้อนกระทบกันมันก็เลยกลายเป็นหยดน้ำเช่นเดียวกันอันเนี้ยเขาเรียกว่าภูมิปัญญาทำไมต้องใช้กาบกล้วยจริงๆแล้วอะค่ะกาบกล้วยจะมีน้ำอยู่ในตัวซึ่งมีความเย็นพอไอน้ำพอไอที่เราเผาจากควันถ่านออกมากระทบกับความเย็นของกาบกล้วยมันก็หยดกลับลงไปกลายเป็นหยดน้ำหยดน้ำที่ว่ามันคือการสร้างมูลค่าเพิ่มถูกไหมคะ
ครับพี่
เขาเรียกว่าเคยได้ยินคำว่า wood vinegar ไหมคะคำว่า wood vinegar จริงๆความหมายประเทศไทยเราเรียกว่าน้ำส้มควันไม้พี่พี่คะถ้าตอนนี้ดีเซลหรือว่าแก๊สโซฮอล์หรือว่าเบนซินกิโลละลิตรละห้าสิบบาทอยากปล่อยเข้าไปเลยค่ะเราไปเผาถ่านกันดีกว่าพอน้ำส้มควันไม้เนี่ยค่ะลิตรละไม่ต่ำกว่าสามร้อยบาทค่ะ และถ้าสกัดดีๆนะคะเป็นลักษณะของ food grade ที่ได้รับการตกผลึกดีๆลิตรละเป็นพันค่ะถามว่าทำไมเพราะอะไรท่านคุณครูแบงค์ถึงได้ลิตรละเป็นพัน
เพราะ การเก็บครับ
ง่ายๆเลย สาเหตุที่ลิตรละเป็นพันเนี่ย ใครเคยเป็นฮ่องกงฟูดและคันเท้าเป็นน้ำกัดเท้าไม่ต้องซีมาครีมแล้วค่ะที่นี่คุณครูฝึกของพวกเราทุกคนใส่รองเท้าอับ ปรากฏนายทหารใส่คอมแบทอับ เอาน้ำส้มควันไม้เนี่ยนะคะ ใช้ในปริมาณถ้าคิดว่าเป็นเยอะๆเลยอะครึ่งครึ่ง แต่ถ้าเป็นปริมาณไม่เยอะก็อัตราส่วนหนึ่งต่อสิบแล้วแช่เท้าไปเท้าจะแห้งเราไม่มีกลิ่นเหม็นเลยและถ้าคุณเป็นคนเกษตรเลี้ยงหมูคอกหมูเหม็นไหมคะขี้หมูเหม็นไหมถ้าคอกหมูขี้หมูเหม็นนะคะเขาเลี้ยงหมูหลุมไม่ต้องคิดมากเอาตัวนี้ผสมกับน้ำสาดลงไปในแกลบขี้หมูเป็นทั้งอาหารเป็นทั้งตัวกำจัดกลิ่นที่สำคัญในห้องน้ำที่บ้านเราถ้ามีกลิ่นอับเหม็นตัวนี้แหละค่ะไปสาดในห้องน้ำกำจัดกลิ่นที่สำคัญอยากจะทำปุ๋ยน้ำส้มควันไม้เป็นหัวเชื้อของการไปหมักรวมกับสิ่งต่างๆก็กลายเป็นน้ำส้มเป็นสิ่งที่มีค่าจึงเป็นที่มาแต่คำถามคือจะได้ตัวนี้มาได้เนี่ยคุณต้องเก็บเป็นนะ ไม่ใช่เก็บแล้วใช้เลยเมื่อกี้คุณครูแบงค์บอกเลยใช่ไหมคะควันช่วงแรกไม่เก็บ
ครับ
ควันช่วงที่สองที่เรียกควันบ้าถึงจะเก็บแต่พอเป็นควันบ้าเก็บแล้วไม่ใช่เก็บแล้วใช้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เก็บแล้วต้องทิ้งไว้ประมาณสามเดือนเขาจะตกตะกอน คำว่าตกตะกอนคือ จะมีของหนักอยู่ด้านล่างเราเรียกว่าทาเคยได้ยินสารทาไหมคะสารก่อมะเร็ง ตรงกลาง และตรงด้านบนสิ่งที่เราใช้น้ำส้มควันไม้อยู่แค่ตรงกลางนี้เท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือกระบวนการที่เรากำลังสอนทุกคนว่าไม่น่าเชื่อนะคะถ้าเรามีความรู้กับคุณธรรมและใช้กระบวนการจัดการจริงๆมันคือการสร้างความเข้มแข็งในครัวเรือนให้กับพวกเรา ไม่พอค่ะ จากการเผาถ่านได้ถ่านที่มีคุณภาพ ถ่านที่มีคุณภาพเป็นยังไงคะครูแบงค์ครูโอ
คุณภาพที่มีคุณภาพนะครับโดยเราจะเผาที่อุณหภูมิ แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน องศาเซลเซียส และเขาก็จะให้ประจุไฟฟ้าลดถ่านได้อย่างนี้ครับ ถ่านพวกนี้นะครับเราก็จะเอาไปทำพวกเวชสำอางสบู่ยาสีฟันยาสระผมแต่ต้องเป็นถ่านไม้ไผ่และกะลามะพร้าวเท่านั้นนะครับและต้องเป็นไม้ไผ่ที่มีอายุสามปีขึ้นไปเพราะไม้ไผ่กับกะลามะพร้าวนะครับเขาจะมีรูพรุนช่วยดูดซับสารพิษออกจากร่างกายเพื่อกำจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกครับ
ค่ะ
การที่พี่เห็นนี่นะครับก็คือการสร้างมูลค่าเพิ่มจากป่ากินที่ร่วงหล่นของเราแทนที่เราจะเอาไปทิ้งนะครับเราก็นำมาเผาเป็นถ่านดูดกลิ่นดูดความชื้นเก๋ๆครับ ลูกนี้ก็ประมาณหกเจ็ดสิบถ้าเป็นลูกธรรมดาเราก็ไม่ซื้อใช่ไหมครับแต่เป็นแบบนี้ก็เก๋ๆดีเอาไปไว้ห้อยในรถก็ได้ในตู้เสื้อผ้าก็ได้
ครูแบงค์อยากจะบอกครูแบงค์ว่าเดือนธันวาคมค่ะกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกำลังกลับเข้ามาที่ศูนย์ฝึกค่ะ
ครับ ครับ
ทางอธิบดีส่งเจ้าหน้าที่มาอีกชุดหนึ่งวันนั้นที่อธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานท่านมาเองเนี่ยแล้วท่านมาเจอฐานนี้ค่ะ ท่านบอกเลยว่าท่านกลับไปท่านจะไปสนับสนุนวิสาหกิจชุมชนค่ะโดยเฉพาะชุมชนที่มีลักษณะของรีสอร์ทอยู่เยอะให้ไปจัดการเรื่องของการอบถ่านที่เราพูดว่าคนไทยมักจะติดคำพูดแล้วผิดอ่ะเราไม่ได้เผาถ่านนะเรากำลังอบถ่านที่อุณหภูมิมากกว่า แปดร้อย องศาเซลเซียสถึงได้ถ่านที่มีคุณภาพมาแต่ถ้าเรานึกคำว่าเผาถ่านคือไฟมันออกมาค่ะประเด็นที่สำคัญที่สุดค่ะ สับปะรดอย่างเงี้ยที่พี่ซื้อไหมคะในตลาดเราคงไม่กินเนาะแต่สับปะรดเนี้ยค่ะไม่น่าเชื่อว่าพอเราเอามาเผาแบบเนี้ย
ใช่ครับอันนี้วัวเราก็เผาได้
ขายได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทใส่แพ็กเกจถุงสวยๆอธิบดีบอกว่าวิสาหกิจชุมชนทำเสร็จแล้วจะให้ส่งตามรีสอร์ท
เราเผาได้หมดครับชิ้นเล็กชิ้นน้อยแต่ถ้าเป็นเตาสมัยก่อนเตาดินนี่จะเผาแบบนี้ไม่ได้ จะเผาได้แต่ไม้ท่อน อันนี้เราก็ใช้อบเอาครับ
เพราะเอาไปวางไว้แล้วมันดูดความชื้นดูดกลิ่นดูดเหม็น
ความร้อนไอความชื้นเป็นการอบ
เราเข้าตู้เย็นคนโบราณบอกว่าเวลาตู้เย็นเหม็นให้เอาถ่านใส่ใช่ไหมคะ
แต่เราไม่ได้เผาไม้โดยตรงถ้าเผาไม้โดยตรงเขาก็จะเป็นขี้เถ้า
แต่จริงๆอะเราอะใส่ถ่านอะไรก็ไม่รู้แต่ถ้าเราใส่ถ่านที่มีคุณภาพแบบนี้กลิ่นมันจะหายเลยค่ะ
กล้วยอะไรเรา ครับ
และที่สำคัญปลอดภัยด้วยแทนที่จะใช้น้ำหอมสเปรย์ฉีดเนี่ยแหละค่ะ
เอาไว้ดูดกลิ่นดูดความชื้นเฉย
โอเคใครมีอะไรสงสัยไหมคะอ้าว
ถ้าเอาไปสวยๆเอาไปใส่แพ็กเกจก็
ก่อนมีไม่มีอะไรสงสัยใครเคยท้องเสียบ้างคะ
เป็นฐานดูกลิ่นดูความชื้น
ใครเคยท้องเสียแล้วไปหาหมอ
ครับ
คุณหมอจ่ายอะไรคะคาร์บอน
ใช่ครับ
คาร์บอนที่ว่าก็คือเมื่อกี้ที่ครูแบงค์บอกค่ะมันก็คือถ่านไม้ไผ่หรือกะลามะพร้าวเอามาบดให้ละเอียดผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อกรรมวิธีและอัดเป็นเม็ดกินเข้าไปในร่างกายเราแต่ไม่ใช่วันนี้ท้องเสียแล้วขโมยถ่านเรากลับบ้านแล้วไปแทะนะคะไม่ได้ค่ะเพราะอันนี้มีเชื้ออีโคไลอยู่ห้ามค่ะโอเคค่ะครูแบงค์
แล้วก็ไม่ใช่ดำ ครับสำหรับฐานนี้ก็ฝากไว้อย่างครับตราบใดที่เรายังไม่ปลูกป่าเป็นของตัวเองนะครับเราก็ห้ามตั้งเตาเป็นเด็ดขาดครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะอาจจะเป็นการตัดไม้ทำลายป่าได้แต่ถ้าเรามีป่าเป็นของตัวเองนะครับเรายังตัดกิ่งก้านสาขาของต้นไม้มาเผาเป็นถ่านได้แต่ต้นทุนของเราหรือต้นไม้ของเราก็ยังอยู่ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวก่อนอยากมีป่าอยากมีถ่านแต่ปรากฏว่าได้แค่ป่ากับถ่านเป็นไปไม่ได้ถ้าดินไม่ดีน้ำไม่ดีจริงไหมคะ
ครับพี่
เพราะฉะนั้นฐานต่อไปที่พี่จะได้เรียนรู้ว่าการเลี้ยงดินแล้วให้ดินไปเลี้ยงพืชเป็นยังไงและที่สำคัญที่สุดที่ใดมีน้ำที่นั่นมีชีวิตล้นเกล้าทำให้ชีวิตกลับคืนมาจากการจัดการน้ำอย่างไรอีกสองฐานรอที่อยู่ค่ะเชิญเลยค่ะ